คำเตือน รายการนี้จะเป็นมุมกล้องแบบใหม่ แบบหว่อง แบบที่ไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นโปรดทำความเข้าใจและ get feeling ก่อนดูนะคะ
Hola เจเจนะคะ จิรัตน์บุญแก้ว อายุ สิบหก ปี ก็ระวังตัวไว้ให้ดีๆนะคะ เตรียมตัวมาให้ดีๆ เพราะคนเนี้ยเตรียมตัวมาดีมาก ก็ระวังหลังไว้ให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเอามีดแทงหลัง เสียบแบบจึงจวก
เด็กวังจะมาเอามง สวัสดีค่ะ ปามี่ค่ะ อายุ สิบห้า ปี เป็นผู้เข้าประกวดของ Young Miss Fabulous ในปีนี้นะคะ เข้ามาประกวดในรุ่นของ Teenager ค่ะ ณ เวลานี้ปามี่ต้องมง มงลงฉ่ำแน่ค่ะคุณแม่
เจอเลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออาเชชเลสวนปโรภาสนะคะ อายุ สิบหก ปี ศึกษาที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิตและส่วนตัวเชเป็นคนที่ชื่นชอบแฟชั่นและ ขอใหม่ได้ไหมครับ
หนูไม่ต้องโฟกัสกับกล้องนะกล้องกล้องกล้อง
อ๋อกล้องให้มองอันนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่ไม่ต้องโฟกัสกล้อง
กล้องนี้จะเป็นกล้องเก็บแบบแบบโมเดล
เออกรอบหน้านั้นกรอบหน้า
สวัสดีค่ะ อาเชชเลสวนปโรภาสค่ะอายุ สิบหก ปีโดยส่วนตัวเชเป็นคนที่ชอบแฟชั่น แล้วก็ ชอบในการออกแบบเสื้อผ้าหรือว่าการตัดเย็บ เพราะว่าเชเคยส่งเพื่อนตัวเชเข้า ประกวดของโรงเรียนมาก่อน แล้วก็ได้รางวัลมาด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่มาในลุควันนี้ เพราะว่า เป็นลุคสีดำปีมัง
มึงก็อย่าไปใกล้เกินดิดอก
Record ครับ
สวัสดีค่ะ ไออุ่นนะคะ คณิสรชนินทรพิวงศ์สิบสี่ ปีค่ะ
อะไร สิบสี่ ปี
อาอายุค่ะ วันนี้ก็มาเป็นแบบลุคแบลแบลแต่ว่าแสะแรงค่ะ ระวังไว้นะคะ แบลแบลแบบเนี้ยกินเลี่ยมนะคะ
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
สวัสดีค่ะ จูนี่นะคะ หมายเลข หก ภัทราพรบัวจันทร์ อายุ สิบห้า ปีค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ คือการเต้นค่ะ
ว้าว Amazing
เราไม่ใส่เพลง
ไม่ใส่ขอบคุณค่ะได้แล้ว
ช็อตเอาช็อตช็อต
นี้ คนต่อไปมาเร็ว
สวัสดีค่ะ วาย เอฟ พี ศูนย์แปด แอลลี่ นิธิภูมิไทยเจริญ วันนี้น้องแอลมาในคอนเซปต์ real ค่ะ หัวโปก real ของจริง และโปกจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ
วายแล้วถ้าสมมติที่จะคัดเลือกไปสองคนล่ะจะเป็นใคร มีหัวโปกสองคนวันเนี้ย
ก็น่าจะเป็นดาวหวันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาหวันดรัญญานะคะ ปัจจุบันนะคะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ เรียนอยู่มัธยมศึกษาโรงเรียนปากเกร็ดค่ะ ก็ที่ดาหวันมาประกวดนะคะ ดาหวันก็ต้องหวังมงอย่างแน่นอนค่ะ รูปร่างหน้าตาดาหวันอาจจะไม่ได้ดี แต่ดาหวันมีปากค่ะ และปากดาหวันดีมาก ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ ดาหวันนี่แหละค่ะน่ากลัวที่สุด
ดาวหวันเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะคะ แต่ขอโทษทีค่ะ น้องแอลน่ากลัวกว่า ปังเลิศเยี่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ สไปซ์นะคะ หรือจะเรียกซาชาเฟียก็ได้ค่ะ ลุคของหนูเป็นลุคสมัครงานแบบสาวยั่ว OnlyFans ค่ะ หนูมีรูปร่างค่ะ ขาหนูสูงค่ะ และหนูก็มีผมแต่ผมหนูหลุด
Hello guys, my name is Jai Jai. Hi guys, hi fabulous. ลุควันนี้ก็ก็น่าจะเห็นนะคะว่าเป็นแบบ international นักเรียน ยู เค ยู เอส I'm Regina Mean Girl you know เราเราเป็น Young Fab เรา represent ความการศึกษาด้วยค่ะ นักเรียน
Hello everyone Good morning ค่ะ วิวมีเพลดาวชรเกต อายุ สิบเจ็ด ปี ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนมัธยมประชานิเวศค่ะ น้อยแต่มากเรียบแต่ก็ high fashion ค่ะ จับใจกระเทยว่าอู้เลิศค่ะ ก็ความสามารถพิเศษของหนูนะคะ ก็จะมีเต้นค่ะ
เต้นโชว์
เออ นิดนึง แล้วก็มีรำไทยค่ะ จึงจึงอ่ะเต้นอีกอ่ะยั่วอ่ะรำรำยังไงอ่ะรำอย่างนี้อ่ะอื้อ
ฮิปฮอปเต้น
ฮิปฮอป คือชุดก็คือแบบ
เรเก้ยังไงเรเก้บ้าง
อ่า
แจ๊สยังไง
ตึ๊ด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 
แจ๊สสปุกนิก
นี่มันคือมันหนูมาขายสวยหนูไม่ขายตลกนะ
เยินเยอะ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 เยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอิญแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมันที่ขึ้นมาทางสีเมืองเดอสวัสดีค่ะทีมอนุพงษ์บุญถมนะคะ อายุ สิบสี่ ปีนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาที่โรงเรียนมัธยมวัดเบญจมาบพิตรชั้นม สาม ค่ะ ความสามารถพิเศษของทีมนะคะ ก็มีร้องหมอลำได้ เดินแบบได้ แล้วก็สามารถเป็นไกด์เด็กหมอลำพูได้ค่ะ
หน้าเหมือนแม่มะเดี่ยวก็จะต้องมงเหมือนแม่มะเดี่ยวค่ะ
แม่มาเดี่ยวมงกี่โมง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาทิราพุ่มเงินนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟก ปัจจุบันหนูอยู่โรงเรียนปัญญาพัฒนาการนะคะ อยู่ชั้นเกรดห้าทับหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็อายุ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ความสามารถพิเศษของหนูนะคะ ก็มีเต้น ร้องเพลงนะคะ แล้วก็โหนผ้าโหนห่วงนะคะ แล้วก็เดินแบบค่ะ ขอบคุณค่ะ
โดนกล้อง ระวังนะแม่สะบัดผ้าโดนกล้องมันทำหนูเอง
เลิศ เขาทำหนูทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ สงสัยนะเขาน่าจะอิจฉาหนูเพราะหนูสวยมากกว่า
เลิศ
สวัสดีค่ะพลอยพลอยประภัสแสนมนตรี อายุ สิบสี่ ปีค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูน่ะเหรอคะ ก็คือการชงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ รับรองว่าฝีมือการชงของหนูนะคะ จะทำให้ทุกคนหลงไหลและมอมเมาไปกับความสามารถของหนูแน่นอนค่ะ หนูเป็นลูกเจ้าของร้านคาราโอเกะค่ะ ผูกพันมาตั้งแต่ แปด ขวบแล้วค่ะ ร้านนะคะ ชื่อร้านน้องแบงค์คาราโอเกะค่ะ อยู่ตรงนวลจันทร์ สิบสี่ ค่ะ เชิญไปได้นะคะ ค้นใน Google Map ได้ค่ะ ลูกหนูอาจจะดู fierce แต่ความจริงแล้วหนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะ เป็นลูกคุณหนูค่ะ เครื่องดื่มของหนูนะคะ นั่นก็คือเหล้าสีผสมเหล้าขาวค่ะ เมาแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ วาเลนไทน์นะคะ พัฒนาพงษ์ภูขเหมาค่ะ อายุ สิบห้า ปี มาจากโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงค่ะ หนูก็คิดว่าความเป็น high fashion ของหนูจะสามารถสู้คนอื่นได้อย่างแน่นอนค่ะ
high flair ตรงไหนวันนี้ high flair ตรงไหน
high flair ก็ทรงผมอะไรแต่งหน้า makeup อะไรก็ high flair แล้ว วันนี้ก็มาในลุค eighty หน่อย
หนูว่าหนูกับมะเดี่ยวใครเลิศกว่ากัน
โอ้พูดยากอ่ะ หนูได้ไหมอ่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุญญาบัวจันทร์ ชื่อเล่นชื่อจีนินค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูคือ ร้องเพลง เล่นเปียโน เดินแบบค่ะ Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl, the girl who has everything? Look at this trove, treasures untold.
เออเล่นใหญ่ไปเลย
How many wonders can one cover whole? Looking around here you think, sure, she's got everything. หนูว่าหนูหนูเลิศกว่าโฟกค่ะ
Welcome, good morning, good afternoon, good night. Welcome to Young and Fabulous พระบรมมหาราชวัง สีลม และจตุจักร รายการค้นหานางแบบ นางงาม และอีกหลาย ๆ อย่าง รายการของเราเป็นระดับตำบล เราจะค้นหาเด็กที่ได้คะแนนมากที่สุด เพื่อชิงตำแหน่ง Young and Fabulous Thailand คนแรกของโลก ระดับฮอลลีวูด ระดับ professional ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Young and Fabulous พระบรมมหาราชวัง สีลมและจตุจักร ยินดีต้อนรับน้อง ๆ ผู้เข้าประกวดทุกคนเข้าสู่ Young and Fabulous พระบรมมหาราช วัง สีลมและจตุจักรซึ่งในวันนี้เราจะถ่ายแคมเปญใน episode แรกค่ะ โพสห้าสี่สามสองหนึ่ง pose ปึ้งโอเค หยุด เราจะซีเรียสจริงจังกัน เพราะเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาเดี่ยวมาพร้อมกับที่ปรึกษา Young and Fabulous Thailand คุณนกยลดาค่ะ
ชุดนี้มันจึ้งจริง
วันหลังฉันว่านะ ฉันแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วก็มายืนอยู่ข้างพระบรมมหาราชวังก็น่าจะเก๋อยู่
ๆก็จะโดนจับ
ว้ายจริงเหรอ
แรงมาก ซึ่งก็มาพร้อมกับ คนสวยคนจึ้ง คนเก๋มีมิติมีระดับอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกัน ผู้จัดการกองประกวด Young and Fabulous Thailand คุณไบร์ทค่ะ
เออ มันสู้อ่ะ
สู้อยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่านี่มันมุมกล้องฟ้าบุญเลิศ แล้วแกงมากตากล้องอะแกงชอบแกงชอบถ่ายมากโพรงจมูก
เลิศ
ทำถึงเห็นมากสวยมากจึ้งมาก
อ่ะ
ตายตายตายค่ะ เออเออเออ
เออเที่ยวแล้วค่ะ
อ่ะวันนี้อยากจะให้พี่นก
มาเลย
วันนี้นะคะ อยากจะให้พี่นกยลดาเนี่ยให้แนวทางน้องๆผู้เข้าประกวดสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะให้แนวทาง ให้ร่มดิฉันถือก่อนได้ไหมคะ ร้อนมากค่ะตอนนี้หน้าแบบอ๋อวาวดีใช่ไหมคะ โอเค โอเค ได้นะคะ เพื่อ
สวยแล้ว
สวยใช่ไหมอ่ะให้แนวทางก็คือต้องบอกว่าทุกคนรู้หรือยังคะว่าสโลแกนของ Young and Fabulous คืออะไร คืออะไรคะ ว้ายนี่พวกเธอมามาประกวดยังไม่รู้สโลแกนกันเลยเหรออ่ะต้องถามผู้จัดการกองก่อนว่าสโลแกนของเราคืออะไรนะคะ
สโลแกนของเราคือ The Authentic of Identity ค่ะ
เออเพราะแปลว่าค่ะ แปลว่า อ่ะ The Authentic of Identity คืออะไรคะ
ทดสอบพี่นกอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่าทดสอบพี่นกอีกรอบนะคะ แกรมแกรมเออต้อง Authentic เขาบอกว่าแปลว่าเนื้อแท้ค่ะที่รัก ส่วนตาเนื้อส่วน identity แปลว่าอัตลักษณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กองกำลังมองหาจากพวกเราก็คือ การเป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริงค่ะ เออ
นี่แหละ นี่แหละ
ความโปกนี่แหละค่ะ เออ
การที่น้องๆ เนี่ย จะเข้าไป Young and Fabulous Thailand ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ถ้าหนูไม่แน่จริงเนี่ย หนูจะไม่มีทางหลุดเข้าไปได้อย่างแน่นอน
โอเคค่ะ และเราไม่ได้มาเพียงเท่านี้เท่านั้น เพราะเรามี mentor โดยการประกวดของเรา Young and Fabulous พระบรมมหาราชวังสีลมและจตุจักรจะแบ่งเด็กเป็น สอง ทีมค่ะ หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดจะอยู่กับครูมังกรราชิวงศ์ค่ะ หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดเชิญมาด้านนี้ค่ะ
หนึ่งถึงเจ็ดมาเลย ปีนี้เป็นปีมังกร
และหมายเลขแปดถึงสิบห้าจะอยู่กับสไตลิสต์แฟชั่นดีไซเนอร์อินฟลูเอนเซอร์ดาราระดับฮอลลีวูดและบอลิวูดคุณโอ๊ตค่ะ หยุดหยุดหยุดเราจะประกาศแคมเปญแรกกันแล้ว และแคมเปญแรกของเราก็คือ The Authentic of Thai Culture ค่ะ โดยเราจะให้เวลาเด็กแต่ละคนเพียง หนึ่ง นาที สามสิบ วินาทีในการถ่ายแฟชั่นเซ็ต street fashion ในสถานที่แห่งนี้ค่ะ หนึ่งจุดสามศูนย์ นาที พี่ไม่ได้อยากอยากได้การถ่ายภาพแบบ pose pose ง่ายๆ พี่อยากได้แบบ High Fashion ที่ดูเป็นบอลิวูด ฮอลลีวูด และ High Fashion อ่ะ พี่นก ในฐานะรุ่นพี่ Miss Fabulous อ่ะ High Fashion ได้ค่ะ แน่ ต้องแบบนี้นะคะ และเราก็มีช่างภาพกิตติมศักดิ์เบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งของบอลิวูดและฮอลลีวูดมาด้วย อเวสีค่ะ เชิญค่ะ ให้ช่างภาพพูดนิดนึงว่าอยากได้ feel สไตล์ประมาณไหนในการถ่ายทำในครั้งนี้
เอ่ออยากได้ feel ที่แปลกใหม่และไม่เหมือนใคร มีความเป็นแฟชั่น มีเอกลักษณ์แบบสีสันที่โดดเด่น
อ่ะ
inner ในตัวที่พุ่งออกมาให้
อ่ะ
ให้ภาพอ่ะมันสื่อออกมาแล้วมองเห็นว่าฉันคือนี่ตัวฉัน ประมาณนั้น
แล้วเจอกันในแคมเปญแรกค่ะ
Presented by น้ำพริกกุ้งราชา ตราฟ้าบุญเลิศ
ไป
เออ
ไปค่ะ
ดีค่ะ pose อ่ะไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ สองสาม pose ไปเปลี่ยนหนึ่งสอง pose
กระโปรงมันควรบานไหมมันควรสะบัดไหม
มันมีมันต้องเล่นหน่อยกระโปรงอ่ะเล่นเล่นกระโปรง
น่ากังวลมากนะลูก
โอเค เปลี่ยนเปลี่ยน pose ไป โอเค อ่ะ
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
สนุก
เออ
เวลายังไม่หมดนะ ยังไม่ต้องดูลูก
เออ
ระวังกางเกง
โอเคหนึ่งสองสามปุ๊บ
รูปนะคะ
กระโปรงยังไม่ค่อยสวยนะ
เอายกขายกขาขึ้นก่อนแป๊บนึง โอเคหนึ่งสองสาม โอเคได้ไหมอ่ะ ไทยไทยไทย
เออแต่ระวังเป็นอัปสราเขมรนะลูก เอาจริงๆ
ถ้าพี่แบนอยู่พี่แอนจะว่าไง
เออ
อืม เออก็ high fashion ได้อยู่
เออเออ
ได้เธอได้
สามสิบวินาทีสุดท้าย
เร็วเร็วเร็วรักษาเวลาด้วย
สองสามปึ๊บเออหนึ่งสอง สามสุดท้ายขึ้นเสาได้ไหมคะขึ้นเสาไปเลยหนึ่งสองสามขึ้นปึ๊บ
มันเธอบีบดีมากค่ะที่หนูเป็นสาวฉ่ำ
ไว้
คือคอนเซปต์อะไรหนุมาน
ได้
หนูก็ไม่รู้ว่าเออหนูเหมือนจริงหรือเปล่า
เออ ไปลงลง ปึ้งโอเค
อ่ะหมดเวลา
จบ
จบอ่ะเก่งมากค่ะ
ก็ฝากว่าก็สู้หน่อยแต่รายการจะอ่อมเอาแข่งอยู่คนเดียว
นี่ อาหารมาค่ะ คือฝากถึงคนบางคนแถวนี้นะคะว่าวัน final รอดูค่ะว่าใครจะได้มง
เป็นไรยะ ดูวันเดียวไม่ได้มั้งวันนี้วันเดียวก็พอค่ะ
ไม่ต้องรีบหนึ่งสองสามโพสนิ่งหนึ่งสองสามเปลี่ยน
จับเสาแล้วแอนเข้าไปในเสาเมื่อกี้เหมือน
ไม่คือมันไม่ต้องเป็นต้องรำทุกคนไง
ไม่จำเป็นต้องรำเพราะชุดไทยอยู่แล้ว
เออ
ชุดไทยอยู่แล้วเออ
ที่รักหน้าหนู exotic อยู่แล้วลูก present ความเป็นไทยหน้าไทยของหนูน่ะ เอาผมไปไว้ข้างหลังได้ไหม เออเออ
นี่อ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มือวางดีๆสวยๆเปิบหนึ่งสองสามโพสหนึ่งสองสามเยี่ยม
เออเออเอาลำอีกแล้วนี่เลยเหรอ ลำเก่งเกิน
พี่ว่าน้องเขาเขาเกรงหน้าไปหน่อยอ่ะคือเขาพยายามจิกเป็นนางแบบอ่ะเอาแบบหน้าเฉยๆเลยหน้าเฉยๆหนูคือเป็นไทยมากนั่นแหละไม่ไม่จิกลูกไม่จิกไม่ต้องจิกเออไม่ต้องจิกเยอะ
feel นั้น feel นั้น เออ
หน้าลง
เออเออเออ
ห้าสี่ แปด เจ็ด หก ห้าทำอะไร
ปึ๊บ สอง
ทำอะไร หม่อมเกิด
ต่อไปไปไหนคะ
เยี่ยมค่ะอ่ะคนต่อไปค่ะ
ต่อไป
คิดว่าคนนั้นทำดีปะคนไหน คนนั้นอะ คนนั้นอะ
ไม่ได้ดีนะ
ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ได้เลิศมากเท่าไหร่อะค่ะ ก็ไม่ได้เท่าหนูอะค่ะ
ใช่ค่ะ
จับเวลาค่ะ เริ่ม
อ้าวเปิดส้นเท้านิดนึงได้
ได้ได้ได้
โฟกัสที่กล้องหนึ่งสองสามโฟกัสที่กล้อง
ตาลอยมากคือแบบกังวลมากคือแบบไม่มีอะไรอยู่ข้างในหัวเลยลอย
มันไม่มี inner อะสายตาไม่มี inner เลยอะ
มองในเลนมองเข้าไปในเลนเหมือนเลนเป็นสามี ไม่ได้ไม่ได้เด็ก
นิ่งมองกล้อง
ปวดท้องอะถ้าปวดท้องเร็ว
ปล่อยปากนิดนึง
ต้องมองกล้องมองไปตรงๆ
คนนี้คือขาด inner ขาด inner
ไม่มี inner ไม่มี inner ดี
อ่ะโอเคหนึ่ง
ไม่ต้องเกรงแต่ให้มีสมาธิเวลาทำงานอ่ะ ไม่เกรงนะลูก เริ่ม สวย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 ดี
ดี
เออโอ้ได้ ได้
สองสาม
ขอแปลกกว่านี้แปลกกว่านี้อะไรได้อีก นอนลงไปนอนนอนลงไปแล้วเอาขาชี้ขึ้นมาตรงเสานอนลงไปได้ได้ค่ะได้
สองสามมองกล้อง
ได้ได้ เปลี่ยนท่าท่านี้ได้แล้วเปลี่ยนท่าเอาท่าแปลกกว่านี้
เอาเร็วเร็วเร็ว
มองมาที่กล้องแอนกว่านี้ได้ไหมเออ ท่ากว่านี้เต็มตัวเต็มตัวอันนี้เต็มตัวเออ
เอาเร็วเร็วนึกออกมานึกออกมา ดีมากดีมากเออ
สะบัดแบบนี้นี่สะบัด
เออ สะบัดสะบัด
คิดว่าเราชนะค่ะ
คือเด็ก inner ดีบางคน inner ดีบางคน inner ไม่ดีแต่ว่าจากภาพรวมถือว่าภาพสวย
ไม่รู้แต่ว่าตอนแรกเห็นเด็กไอ้ถ่ายตรงเสาอะก็ให้เด็กซ้อมเลยแต่สรุปค่ะ ย้ายโลจะวางยาอะไรเราหรือเปล่าพวกเรา
เดี๋ยวจะได้รู้ค่ะว่าใครเล่นเกมเป็น
แมนแมนแมน
ไม่ได้อะอยากได้อันเนี้ยอันมันเนี้ยมันจะสวย มาเดี่ยวเชื่อฉันว่ามันจะสวย
ทีมหนูเลือกแล้ว
รถน้ำเงินค่ะ
เลือกได้เลย
เลือกแล้ว
mentor เลือกแล้วค่ะ
เลือกแล้วอ่ะได้งั้นถ้าตกรอบมาหรือได้ที่โหลมา
มาเดี่ยวเชื่อฉันฉันเป็นสไตลิสต์ค่ะ
ฉันเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก
ก็รอดูก็รอดูแค่นั้นแหละ
ทีมเราบอกเลยไม่มีคำว่า bottom
เจอ
เชิญนั่งค่
คือหนูไม่รู้ว่าหนูต้องฟังใครก่อนนะคะ
ว้าวมากแม่เยอะแตกเวอร์
ตามใจเราตากล้องต้องตามเรา mentor ต้องตามฉัน
สุดหรือสุดๆ เลยวรพงษ์